มา สวัสดีครับพี่น้องครับ หาปลาบ่ได้มื้อนี้ พามาขุดจิหล่อดีกว่า เข้าป่าหาขุดจิหล่อ เป็นไดฮูจิหล่อมันเป็นจั่งใด หากินยาก หากินซ้า แต่ว่าฝนบ่ตกนี่ก็หากินยาก พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วนี่ เอา นี่ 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 นี่
ไหน
นี่ บ่เลิก บ่เลิก บ่เลิก
เอา หาปลาบ่ได้ก็มาหาจิหล่อติเนาะ เออ ไสแม่นอยู่บ่ เดี๋ยวแย่ไปเด้อเฒ่า ขี้เกียจเด้ มีหยังหอดเด้อเฒ่า แย่ๆ ออกมาดิ แย่ได้ โอ้ย แม่นอยู่บ่
โอ้ย ขาด ขาด ขา
แม่นบ่ แม่นบ่
ขาขาด ขาขาด
ใส่ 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 เมียมึงแน่
จีโป่มนี่ จีโป่ม
ใส่กระเป๋าอีเมียมึง ใส่กระเป๋าอีเมียเนี่ย กระเป๋าอีเมียเด้อ
มาแล้วพี่น้อง มาพ้อแล้วนี่ ฮูจิหล่อนี่ เบิ่งลักษณะฮูสิอยู่บ่ ฮูแบบนี้สิอยู่บ่นี่ ขวยน้อยๆ จั่งสิบ่เลิก คันขวยใหญ่มันสิเลิกไหม เอาขวยน้อยๆ นี่แหละ คันเพิ่นสิมีฮูอั้นดอก บ่มีขวย แต่ว่า เดี๋ยวสิลองขุดเบิ่งสิอยู่บ่ฮูนี่
จะขุดหยังล่ะเฒ่า
ขุดจิหล่อ
บ่ ไปเฮ็ดหยัง
ใส่เบ็ด
บ่ ที่ตัวแค่นั้นล่ะซั่น ว่าจะขุดไปเฮ็ดป่น
นี่กินใบไม้ตัวนี้เขียวๆ นี่ ตรงนี้ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ใบไม้ นำไปบักอย่างเลิกเลย โอ้ อยู่เลิกแต่ว่า พูดพอแล้ว โอ้ มาเบิ่งฮู ขวยนี่คือ ฮูนี่คือยังเอาใบไม้เข้าไปกินนี่นะ คือสิมีสองตัวอยู่แล้วนี่ บางฮูก็มีสองตัวนะพี่น้อง ขวยนี่คือสิมีสองตัว เพราะว่าเอาใบไม้เข้าไปกินนะครับ รอติดตามเบิ่งครับสิเป็นจั่งใด เฮ็ดฮูหลอกสองฮูอีกนะนี่ สิอยู่ฮูใดกันแท้นะ หรือสิมีสองตัว ฮูหลอก เดี๋ยวสินำเทื่อละฮูเบิ่งเป็นจั่งใด โอ้ย สับ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย สับถืกแล้วตัวหนึ่งนี่ เป็นจั่งใดนี่ โอ้ย สับถืกสองฮู เพิ่นเฮ็ดฮูหลอกสองฮู แต่ว่านี่ฮูหนึ่ง นี่ฮูหนึ่ง นี่ฮูหนึ่ง เพิ่นเฮ็ดฮูหลอกสองฮู แต่ว่าตัวนี้เผลอมาสับถืกก่อน เพราะว่า โอ้ย สับถืกก่อนเวลาเลย พ้อฮูหลอก เดี๋ยวสิลองตามมึงอีก สิมีอีกตัวหนึ่งบ่